อุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบวันนี้นะคะก็คือน้ำตาล อันนี้เป็นมะม่วงแก้วเป็นมะม่วงดิบค่ะ
ม่วง
ยังไม่สุก
เอามาสักโลหนึ่งซื้อมาโลหนึ่งแล้ว
โลหนึ่งก็ กระมังครับ
เตรียมพร้อมไว้
อะไร
ไม่
เราอะ
มีส่วนลงคอยว่าเขามึงดิ
มีดปอกมีดซอย
จิ้มเลยเนี่ย ปอกเลยครับเริ่มเลย
คนหรือเปล่านะ
เขาปอกกันเงี้ยครับ
เทียบกันนะอันนี้คือย่าปอกให้อันนี้คือปอกเอง
ใช่ ยังเหลี่ยมเลยนี่ว่าวันนี้เราทำเมนูอะไรกัน
มะม่วงแก้วมะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้ว
มะม่วงที่ใช้ก็เป็นมะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วภาพม่วงปอกเสร็จหมดแล้ว
คุณทำอะไร
ยืนคุยชวนคุย
เอาไปล้างมา
แรงงาน เราใช้แรงงานเจ้าบ้านนะครับ
บอกครูบอกทำได้กินได้ไม่รู้นะครู
ไม่รู้นะครูฝีมือหนูว่าไม่รู้นะคะ
ก็บอกนะบอกให้ทำมาทำแล้วครูจะกินได้ไม่ได้ไม่รู้ว่างั้น
กินได้ไม่ได้อีกเรื่อง
อีกสักรอบนึง เป็นคนรักสะอาดไม่กลัวใช่
กลัวยาง
กลัว
เพื่อสุขอนามัยที่ดีนะคะทุกคน
ใช่ ร้อย ตอนนี้จะเป็นการเตรียม
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
อันนี้ก็ได้แต่ต้องใช้เขียงหั่นอีกทีนึงอันเนี้ยตัวเนี้ย
เปลี่ยนมือ
คุณต้องสักรอบแล้วไม่ไหวแล้วคุณน่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ได้กินหรอกวันเนี้ย
มันต้องค้าวน้ำเกลือลูก
อุ้ย
ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ ไม่ใช่รอยช้ำนะคะเลือดเพื่อนหนูเองค่ะ
เดี๋ยวพอ เดี๋ยวต้องเชื่อมน้ำตาลก่อน
นี่อันนี้เรียบร้อย
ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม
แล้วคนก็
ร้อนแรง
อย่าหยุดคนไปเรื่อยๆอย่าหยุด
คนให้น้ำตาลมันละลายหมดก่อน
นึกถึงตอนทำกับข้าวที่บ้านเลยอะ
จริงไง
ร้อน
ร้อน อันนี้คือแช่
แก้น้ำปูนใส
น้ำปูน
ถ่ายคลิปอยู่เราต้องมี
ตอนนี้คือระหว่างรอน้ำตาลมันเหนียว เสร็จดี กล้วยก็มีกล้วยฉาบก็มีไม่ส่งครัว
เอาลูกนี้
เริ่มแล้ว เดือดแต่ยังไม่เต็มที่ยังไม่เหนียว สแกนอยู่
เทใส่ตะแกรงร่อนไปเลยนะลูกเดี๋ยวมันหลุดหมดเพราะมันมีเส้นเล็กๆเล็ก
ใช่ ใช่
ๆไปนะลูก
ได้ เดี๋ยวนี้เพื่อนหนูช่วยทำ
ปล่อยให้มันไฟมันอ่อนเนี่ยลูก
จ้ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมากิน ประมาณนี้นะคะ
เหมาะกับการใส่น้ำแข็งใสอย่างยิ่งยวด
ใส่น้ำแข็งใสอีกอ่ะ
อร่อย
จริงอ่ะ
อร่อยอร่อย
อ่ะ
เปรี้ยวๆหวาน
เนาะมาเดี๋ยวเตรียมแพ็คของเลยดีกว่า